คนด้วยนะครับ ทุกคนน่าจะเจอกับแบบนี้ที่ผมสร้างไปแล้วนะครับ แบบนี้ผมจะทำเหมือนในเกมเลยนะครับ ผมตายผมก็มาเกิดตรงง่ายนะครับ คือผมห้ามตายนะครับ เนี่ยด่านตัวนี้ยากมากเลยนะครับ มันยากกว่าไอ้ด่านที่แล้วอีก โอ้โห โคตรยาก เก่ง obby ครับ ฮึบ ฮึบ อุ้ย มันเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ผมกระโดดไปแล้ว ฮึบ ฮึบ อุ้ย เกือบโดน ฮึบ กำลังจะใกล้จุด save แล้วนะครับ เหมือนในเกมเลยนะครับ ถ้าผมตายผมก็ไปเกิดตรงนั้น ตัวนี้ยังไม่ใช่จุด save ครับ ตรงนี้คือจุด save ฮึบ ฮึบ save แล้ว โคตรยาก ไม่ใช่พึ่ง ไอ้ตรงนั้นอะ มันต้องกระโดดไปจริงๆ มันต้อง save จริงๆนะครับ เพราะว่ามันกระโดดไปไม่ถึงนะ ถ้าผมตายผมเกิดตรงนู้นแล้วนะครับ เกือบโดน ยากที่สุด โคตรยากผ่านมาแล้วครับ save มี save ถึงสี่ด่านนะครับ save สี่ด่านนะครับ ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ Find the Marker เพราะว่าไม่ค่อยอัปเดตเลยนะครับ เลยไม่ได้เล่น ยากจริงครับ ยากที่สุด อยากได้ marker มากเลย marker อยู่ที่ไหน เซียน obby เลยนะครับ เล่น obby บ่อย ตัวนี้ผมจะไม่โกงนะครับ ไม่ขึ้นไปตรงนั้นนะ ตรงบันไดนี่แหละโคตรเกลียดเลย เฮ้ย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  เกือบแตก จริงๆ มันกระโดดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เย้ เหลือจะเชื่อเลยนะครับ ด่านนี้คือโคตรยาก โคตรยากตรงนี้ ว้าว ตรงนี้มันยากอยู่แล้วครับ มันกระโดดไปไม่ได้ งั้นผมจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้กลายเป็นตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้เลย โคตรยากเพราะจำนวนนั้นมันยาก นี่แหละ เก็บ marker มันไวกว่าคราวที่แล้ว คราวที่แล้ว 6-7 นาทีนะ เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย